เปิดตัวแล้วยังไม่รู้นะคะว่าจะนำเข้ามาเมื่อไหร่ จะเปิดให้ดูนะคะสำหรับน้ำตบตัวใหม่ของ Nu Skin นะคะ Nu Skin Too Face Sandy for Essence Lotion นะคะ ก็เป็นรูปแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ เวลาเราจะใช้ก็คว่ำขวดแบบนี้นะคะ สามครั้งนะคะ แล้วก็อุ๊ยทุกคนสวยมากอะ <laughs> แค่ขวดก็สวยแล้วเนาะ อันนี้กล่องก็ยังสวยอีกนะ ประเด็น อะ หลงขวดแล้ว เฮ้ย เบนจะเทให้ดูนะ เฮ้ย เฮ้ย อันเนี้ยพูดถึงอะ ใครที่เคยลองน้ำตบมา เฮ้ย น้ำตบมันกลิ่นเหมือนแบบ น้ำหอมอ่อนๆน่ะ กลิ่นแบบ ดูผู้ดีแต่อันนี้แต่งหน้าไปแล้วนะ <laughs> แต่งหน้าไปแล้วนะ คนวันนี้ใช้รองพื้นผิดเบอร์มาก แต่ว่าอยากใช้มันหมดๆ แต่น้ำตบมันได้ฟีลแบบ หน้ามันแบบชุ่มอะ ต้องมาลองเอง คือแบบขวดก็สวยเป็นน้ำใสๆนะคะทุกคน แล้วก็ตบเบาๆพอนะคะ ตอนที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ตบด้วยน้ำตบเบาๆ ปรับสภาพผิวไปนะคะ ก็สำหรับเบนนะ เบนไม่ได้ใช้โทนเนอร์ เบนก็เลยจะใช้ตัวนี้แทนนะคะ เพราะว่าปกติเราก็จัดเต็มในเรื่องของการดูแลผิวกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเย็นหน้าแล้วหน้าชุ่มมาก เดี๋ยวมาดูนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวคืนนี้ได้ลองค่ะ นี่ Skin to Face Essence Sandy for Essence Lotion นะคะ นี่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ แล้วมีจำกัดนะคะ บอกก่อนนะคะ เปิดตัวแล้วยังไม่รู้นะคะว่าจะนำเข้ามาเมื่อไหร่ ตุนได้ตุนนะคะ